สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนก็ ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยนานมากนะเกือบ4 เดือนได้นะทุกคน3 เดือนกว่าๆเลยเนื่องจากว่า ผมเนี่ยได้ไป บวชเรียนมากับท่านอาจารย์ลึกลับคนหนึ่งนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมา โชว์วิชาหรือว่าอะไรนะคือผมเนี่ยได้ขึ้นมาอยู่บนเขานะทุกคนคือ ผมเนี่ยจะขึ้นมาหาเห็ดโคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งเดินทางมาถึงนะตอนระหว่างทางเนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่า ทางมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ เดินยากนะทุกคนมันเดินยากมากๆเลยแล้วก็ ป่าแถวนี้เนี่ยมันเป็นป่าไผ่นวลนะ ถ้าเรียกไม่ผิดนะจะเป็นไผ่นวลนะทุกคนดู เยอะมากเลยครับว่าแถวนี้เนี่ยให้เดินระวังนะเนื่องจากว่า เดินไปเนี่ยมองไปทางไหนเนี่ยมันก็มีแต่ไผ่อย่างนี้นะคือจะหลงทางง่ายมาก แล้วดูดิขนาดบนเขาอะทุกคน ยังมีร่องน้ำนะและน้ำไหลพอช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยแล้วก็ทุกคนลืมบอกไป สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังด้วยก็คือกระทิงนะแถวนี้เนี่ยมีกระทิงและตอนระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ยผมได้เจอเข้ากับรอยเท้าของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแทบจะตลอดทางเลยแล้วก็ อึของมันนะเยอะมากๆเลย ก็ต้องระวังไว้อีกอย่างหนึ่งเลย คือ ระวังหลงกับระวังกระทิงนะถ้าไปเจอเข้าเนี่ยรีบปีนหาต้นไม้ให้ไวเลยนะต้องวิ่งหาต้นไม้ที่แบบ แข็งแรงให้เราปีนได้อะ ให้ไวเลยไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะพลาดท่าโดนมันไล่ก็ได้นะ คือผมไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนผมมาหลายคนมากเลยแต่ว่า เขาเนี่ยนั่งพักกันอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงอยู่ เห็นไหม คือเขานั่งอยู่ฝั่งนู้นนะคือตอนนี้เนี่ยเพิ่งถึงที่ตั้งแคมป์นะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านั่นนะ นู่นนะทุกคนนู่นนะเห็นไหมสีฟ้าๆนู่นนะ ที่เป็นที่ตั้งแคมป์นะ ก็กะคืนนี้จะอยู่ทั้งคืนเลยตอนนี้เนี่ยอากาศหนาวหนาวมากๆเลยทุกคนก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะตอนนี้ก็กลับมา เผื่อจะ หายคิดถึงนะก็โอเค ก่อนรับชมคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันผิดปกติไปนะผมก็เลยจะขอมา หารายได้เสริมหาเห็ดโคนไปขายสักหน่อยถ้ามีเรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นมาเนี่ย ถ้าผมช่วยได้ผมก็ค่อยไปช่วยนะเผื่อพวก มีพวกเพื่อนเล็กพวกอะไรเนี่ยต้องการความช่วยเหลือเนี่ยผมสามารถที่จะไปช่วยได้นะโอเคเดี๋ยวออกเดินทาง ไปหาเห็ดกันดีกว่าเดี๋ยวรอค่ำๆหน่อยก็แล้วกันทุกคนเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเดินเนี่ยเห็ดยังไม่น่าจะโผล่นะ นี่ทุกคนก็คือ ที่ที่ ตั้งแคมป์นะคืนนี้ก็จะนอนพักค้างแรมกันตรงนี้แหละผมเนี่ยจะผูกเปนอนนะตรงนี้นี่เป็นที่ของ คนอื่นนะ นี่คนก็มากันเยอะนะ ผมก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันคือ มีคนเนี่ยเป็นคนรู้จักแถวบ้านเนี่ยชวนผมขึ้นมานะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะได้เห็ดหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าได้มาเปิดประสบการณ์นะผมเนี่ยเพิ่งเคยขึ้นเขาสูง แบบนี้เป็นครั้งแรกเลยคือเขาตรงนี้เนี่ย เดินมาไกลมากๆนะเดินมาเกือบ3 ชั่วโมงอะ เพราะว่าทางมันรกด้วยแหละทุกคนคือทางมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินยาก ทางมันเพิ่งโป่งแค่ตรงนี้เนี่ย แต่ว่าป่าไผ่แถวนี้เนี่ยมันไม่รกละ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของเรานะถ้ามันยังรกอยู่เนี่ย สวยแน่ๆโอเคดูทุกคนเดี๋ยว ผมจะต้องเดินทางต่อแล้วจะไปดูด้านหน้าสักหน่อยนะว่า มันจะ แบบมีอาการหรือเปล่าแบบดินแตกหรือว่าอะไรพวกนี้นะก็ตอนนี้เนี่ยคนที่มากับผมเนี่ยได้เดินนำไปก่อนละ ผมเดินตามไป โอเคครับทุกคนก็ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเดินทางออกหาเห็ดกันแล้วนะ คือเมื่อกี้เนี่ย ได้ไปเจอกับคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้เห็ดมา ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ ตอนนี้ก็เริ่มหากันแล้ว คือกระจายตอนนี้เนี่ยพวกผมมากัน6 คนนะ ก็ถ้าได้เท่าไหร่เนี่ยก็หารกันเอาเลยทุกคน ไม่ได้เป็นแบบใครเจอใครได้นะไม่เกี่ยวนะ คือเรามาเนี่ยเราหารกันนะ ไม่ว่าใครจะเจอก็ตามนะ เราจะแบ่งกันเท่าๆกันไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันแน่นอนนะทุกคน แต่ป่าแถวนี้ก็ถือว่า เดินง่ายเดินสะดวกมากนะ คนพามานี่ก็ อารมณ์ดีนะทุกคน ร้องเพลงมาตลอดทางเลยไม่รู้ว่า แกเนี่ยเหนื่อยเป็นหรือเปล่า เพราะว่าทางเนี่ยเดินลำบากมากเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ย จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู อีกสักพักหนึ่งก็ จะขอเนี่ย เดินทางต่อแบบไม่ได้ถือโทรศัพท์นะเพราะว่าถือโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มองยากนะก็ถ้าผมได้เจอเห็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูถ้าไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ถือซะว่า มาขึ้นเขาถ่ายวิวกายถ่าย ทิวทัศน์บนเขาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเนี่ยได้ดูก็แล้วกันช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยเขาว่า ตอน เช้าๆเนี่ยแถวนี้จะหมอกลงหนามาก ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะ คือแบบ หมอกลงหนาแบบไฟฉายส่องเนี่ยได้ ขนาดไฟฉายส่องเนี่ยยังไม่เจอเลยนะ โอ้ขอเจอแล้วมั้งทุกคนนะ ใช่ป่ะไม่รู้นะเขาตะโกนเรียกนะ น่าใช่นะทุกคนนี่ตะโกนเขาตะโกนเรียกมาแล้ว เราก็ทำแบบนี้น่าจะใช่นะ ถ้าดูเหมือนเห็ดมันเพิ่งจะขึ้นอ๋อไม่รู้ทุกคน โอ้ทุกคนดูเห็ด สวยมากเลยทุกคน
เ
โอ้ดูทุกคนดู นี่
有在出了
เห็นไหม โอ้ทุกคนเห็ดสวยจัดเลยนะ
微微昂个微当
คนนี้ตอนนี้มันยังไม่โดน
啊，
ฝนนะ
เร็วเร็วเร็ว
นี่
哈是啊，
มีคนมาเหมือนกันนะ
没见过没看，从这啥从你这么了吧？我一个料有在出了位置。
阿婆，我也来，
哦，有有有，
นี่ตูมก็มีนะทุกคนนะ
没来没来，
哦，后果。
走走。啊，没得，你要来什么来哟？
โอ้ดูแปลงใหญ่มากเลย
我可贵上，好哈，我那有，你在上去弄，好不要去等
หาคุยดูนะ
เอาไปดูวิดีโอเจ๊อยู่ ใช่วิดีโอนั่น
你看那个我们做一个呢？
ตัวนะบ้า
一样做咱们的家的。
哦，那对不我是要推啊，我说去查呀。
ว่าคนนะจ๊ะนะ
啊，推我点位有，
啊，
你这边呢，一点都不扒的。
那别我也看那个嘞。
就不要推，不。
哦，推那都懂
สวยจัดทุกคน ลองเคลียร์ดูไป
นี่นะเดินมาบ่ไม่เอาเสียไอ้หนุ่ยเลย
นั่นแหละ
อ่าเลยนั่นแน่นอน
เยอะ ไม่ได้ไม่ก็ไปเลย
บ่ไม่เอาเสีย
อันนั้นแล้วมันเลยสมัครอะไรนะ
เนี่ยทุกคนเนี่ยเขาว่าแถวนี้นี่เห็ดขึ้นเยอะมากๆเลยมันอาจจะขึ้นไม่หมดเลยนะทุกคนเนี่ย
就过了个有们ดูหน่อย
ยังว่าน่ะตายเดี๋ยวนี้
อันนั้นปกติแล้วปกติแล้วบลาละมี
ว่าสร้างใจอะไรอยู่
ไม่เดี๋ยวแล้วว่าบอกเราช่วย
มองไปถ่ายไล่อะไร
ไล่
ก็ให้เขาขุดไปนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ถือเห็ดให้เขานะทุกคน
ยกรูปไปเลย
แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ถือเห็ดบานนะเพราะว่าน่าจะเละ
ไทลี่ไทลี่วี
นี่เขาถ่ายไปดูที่บ้านนะ
ดูดูใกล้เขาด้วย
เห็ดนี่หัวดำปีเลยนะทุกคน มองยากนะแต่ว่าโชคดีมีเห็ดบานมาด้วย
เออจ่าเลยจ่าเลย
มันติดดาวที่ตัวอ่ะ
ดันดันสักอยู่ก็มาดูเลยทำมันดิ
บัวขาย
อยู่ก็มาดู
บัวขาย
อยู่ก็มาดูตั้งเลย
นะ
apa nak jalan ทำดูกัน
จะบัวขายอยู่บนไหน
เส้น不加，不买
ဒီနေ့
你们谁都
တို့များတော့ကဘလာ လိုက်
是
这样
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็
กำลังเพิ่มด้วย
ขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วขุดเสร็จแล้วนะทุกคน นี่มีทั้งบานทั้งตูมเลย เนี่ย
ใช่แล้ว
มาดู
ตัวให้จริงด้วยจริงไม่ใช่จริงเลย
แปลงเดียวเลยนะทุกคนเนี่ย อันนี้บานนะทุกคน
เงินเปิดประตูก็เอาคนละข้างเด็กเราเสียตัวได้เลย
不啦。
ตัวนึง
โอเคเดี๋ยว หาเดินแถวๆนี้เลยนะทุกคน เขาว่าแต่มันขึ้นนี่มันไม่ใช่เห็ดแบบมันขึ้นไม่ห่างกันทุกคน ตัวมันก็แอบมองยากนะเนื่องจากว่า มัน แบบ ใบไผ่มันเยอะมากๆ นี่แปลงยังไม่ใหญ่นะเขาว่า มันอาจจะยังขึ้นยังไม่หมดนะ ต้องหามองดีๆนะทุกคนเมื่อกี้ผม มาดูเมื่อกี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าเห็ดเนี่ยหัวมันดำมากเลย แทบจะมองไม่เห็นเลยนะแต่โชคดีที่มันแบบ มีบานขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ ก็เลยทำให้มองเห็นได้ น่าขึ้นจัดแต่ว่า มันยังไม่ขึ้นนะ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเดินมั่วๆไปก่อน ป่าเนี่ยมุดมั่วไม่ดีต้องกอไผ่เนี่ย คือแตนมันเยอะมากนะ คือปีนี้นี่ผมโดนไป2 ลังแล้ว คือปวดมากเลย แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะทุกคนคือ แถวนี้ <laughs> คือมันโล่งมากเลยโล่งแบบ มันมีแต่ไผ่ขึ้นแทบไม่มีต้นไม้อย่างอื่นแทรกขึ้นมาเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินถ่ายต่อนะเพราะว่าไม่อยากจะ ให้มันถ่ายไปนานๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาแล้วก็มันจะเปลืองแบตผมด้วยทำให้ผมเนี่ย อาจจะถ่ายได้ไม่เยอะนะผมขอเก็บแบตไว้ถ่ายช็อตเด็ดๆให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ นั่งพักก่อนนะเนื่องจากว่าเมื่อกี้เนี่ยเดิน จากที่ได้เจอเห็ดเมื่อกี้นี่ก็เดินมาประมาณโลกว่านะ แต่ว่ายังไม่มีวี่แววว่าจะเจอเห็ดนะเดี๋ยวจะต้องข้ามไปทางนู้นนะทุกคน นู่นนะตอนนี้ตรงนี้เป็นน้ำนะ เนี่ยน้ำมันไหลตลอดเลยนะช่วงเนี้ยเพราะว่า น้ำจากบนเขาเนี่ยมันไหลลงมาจากด้านล่างแต่ตอนนี้ผมอยู่ยอดเขาเลยเพราะว่าถ้าเดินตามน้ำขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีบ่อน้ำด้วยซ้ำเนี่ยข้างบนเนี่ย ตอนนี้ก็เป็น ที่ คนอื่นเนี่ยได้ทำเอาไว้นะก็มาขอ นั่งพักชั่วคราวรอคนที่เดินมาจากด้านหลังนะไม่รู้ว่าเดินไปถึงไหนแล้ว เมื่อกี้เดินมา6คนนะตอนนี้เนี่ยแตกกระจายกันไม่รู้ว่าเดินไปถึงไหนตอนไหนกันแล้วนะตอนนี้อยู่กันแค่2คนเอง ก็ต้องพักรอคนด้วยแล้วก็ คาดว่าน่าจะตั้งแคมป์แถวนี้แล้วมั้งคืนนี้ทุกคน เพราะว่าเดินเลยจากไออันที่แล้วเนี่ยมาไกลอยู่พอสมควรนะ คงจะต้องตั้งแคมป์แถวนี้แหละโอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางต่อแล้วรู้สึกว่า น่าจะมาแล้วนะ น่าจะมาแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลย นี่ทุกคนเห็นไหม นี่คืออึของกระทิงนะทุกคนเนี่ย เห็นไหม กองใหญ่มากเลยเนี่ยแล้วก็ รอยเท้าของมันเนี่ยเยอะมากเลยนะ ก็ตอนนี้เนี่ยมาตื่นเต้นกับ รอยเท้ากระทิงกับอึกระทิงแล้วนะ เพราะว่าเดินมาสักพักแล้วว่ายังไม่มีอาการ ของเห็ดเลย เขาว่าป่านี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ออกนะ ต้องไปป่าไผ่นวลนะ อันนี้มันเป็นไผ่ อะไรอะไผ่ลวกเขาเรียกไผ่ลวกอะที่เขาเอาหน่อมันไปกินนะ นี่พวกนี้นี่คือรอยเท้ากระทิงนะพวกนี้ อาจจะมีรอยเห็ดรอยคนเดินบ้างนะ แต่ผมเนี่ยลองสังเกตมาแล้วว่า มันเป็นรอยเท้ากระทิงแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ใหม่แล้วนะ มันก็โดนฝนมา 2-3 รอบแล้ว มันค่อนข้างที่จะเริ่มมองยากแล้วแหละ แต่ก็ ยังพอมองออกนะว่ามันเป็นรอยเท้าของสัตว์ชนิดไหน ผมเจออึเจออะไรนี่มาเยอะละ ก็ ทีแรกก็ไม่ได้จะสนใจสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเนื่องจากว่า เดินมาสักพักเดินจนหอบเลยเนี่ยทุกคน ยัง ไม่มีแบบวี่แววของเห็ดโคนเลยนะ ก็เลยจะเดิน อ้อมไปทางโน้นหน่อยแต่ว่าดัน มาเจอเขากับอึกระทิงเนี่ยก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ เนี่ยทุกคนเนี่ยมันเป็นรอยเท้ากระทิงจริงๆนะเนี่ย ไม่รู้ทุกคนมองออกหรือเปล่า มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย ก็ไม่มีทางที่พวกวัวหรือว่าอะไรมันจะขึ้นมาถึงนี้ได้นะ โอ้ คือผมเดินขึ้นมาเนี่ย แทบอ้วกนะ เดินมาไกลมากๆเลย นี่ผมว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเลยกระทิงอ่ะ น่าจะมีอยู่หลายตัวนะ เพราะรอยเท้ามัน แบบเยอะมากเหยียบจนดินเนี่ย แบบดินแม่ง ยุบเกือบทุกที่เลยอะ เห็นไหมทุกคน ไม่รู้ทุกคนมองรู้เรื่องป่ะ เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลยนะ มันไม่มีสัตว์ ไม่มีทางที่สัตว์อย่างอื่นเนี่ยจะทำได้แบบนี้แน่นอน แต่กระทิงเนี่ยมันแค่เดินเหยียบไปเหยียบมาเนี่ยมันก็ทำให้ ดินเนี่ยยุบตัวลงไปแล้วก็เป็นรอยเท้าของมันนะ ตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะ แต่ก็ ยังพอมีแสงสว่างอยู่นิดหน่อย เนี่ยทุกคนเนี่ยชัดเลยเนี่ยเห็นไหม เป็นร่องกีบเลยเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นไหม เป็นร่องกีบวัวเลยรอยเท้าของกระทิงเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินทาง หาเห็ดต่อเลยก็แล้วกันโอ้โหพูดไปนี่ก็มาเจออีกแล้วนี่เห็นไหม ทุกคนเนี่ย นี่คืออึของกระทิงนะเนี่ย เห็นไหม ผมว่ามีสิทธิ์ที่เราเนี่ยอาจจะได้เจอกระทิงตัวเป็นๆก็ได้นะ เสียงนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้นั่งพักก่อนนะเพราะว่าเดินมาค่อนข้างที่จะไกลมากๆก็ตอนนี้ได้ ตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้นะ อยู่กัน6คนครบแล้วเดินตรงป่าไผ่ ลวกเนี่ยมันไผ่เล็กเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยนะทุกคนไม่รู้ว่ามันยังไม่ขึ้นหรือว่า มันปีนี้มันไม่ขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็เลยจะ ทุกคนเนี่ยตัดสินใจที่จะ เดินทางกลับไปทางเดิมนะที่ได้เจอกับเห็ดหมู่แรกนะ จะไปเดินดูด้านบนสักหน่อยเผื่อว่ามันอาจจะขึ้นแค่ตรงนั้นก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดินเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะแยกกัน6คนนะทุกคนก็ลองคิดดูนะ6คนยังหาไม่เห็นเลย เดี๋ยว พักกินข้าวกันนะหุงข้าวกินข้าวเสร็จก็จะ เดินทางกลับไปหาตาม ป่าไม้นวลนะ ตรงนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะมีความหวังมากกว่านี้นะโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้ขอหุงข้าวทำกับข้าวกินก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีแรงเดินนะทุกคน
Kalau
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ มานั่งพักได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ตอนนี้กินกาแฟอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางอีกทีหนึ่ง อากาศเย็นมากเลยทุกคนต้องก่อไฟนะ ไม่งั้นนี่อยู่ไม่ได้หรอกอากาศแบบ นอนนี่มือเย็นเลยนะขณะอยู่กับกองไฟนะทุกคน
เบอร์นะ
也搞那个搞退了，那没搞不录不有。
น่าจะไม่หลังคุยหนาเสียสร้างป่ะ
也那么
กินกาแฟเนี่ยช่วยได้หน่อยนะช่วยอุ่นแล้วก็
也搞退了，也搞不录了吧？
ไม่รู้จะต้องเดินนานขนาดไหนนะ เมื่อกี้เนี่ย
当我来了不没因为当单位的了。
ก็เจอคนเดินขึ้นมานี่เยอะอยู่พอสมควรนะ
我说呢，你要没
พอคนก็รู้นะว่าแถวนี้เนี่ยเห็ด
没说呢，我说啥来吧？
ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเยอะมากๆเลย
我说啥呢？我考啥呢？
你来那一点一数数了吧？
你当那了吗？
而且那么爱吧，那对吧？
阿没我都他妈的没破完了，那不嘛没有，哎妈个来咋的就？
ตอนนี้ปิงไฟไปรอไปก่อนทุกคน
不能把三万我来呢。
这คุยไว้อะ这คุยว่าแต่เพิ่งผ่านดูแล้วลองไกลเนี่ยนะเคย
เดี๋ยวรอเวลาอีกสักพักหนึ่งก็จะออกเดินทางนะ
เราเคยว่าไกลก็ไม่ได้เชิญนะ
ก็น่าจะเตรียมตัวกลับพรุ่งนี้เช้าเลยแหละ
哎呦，แต่เพิ่งผ่านดูลองไกลนั่นก็เลยพ้นไหม
ไม่น่าจะอยู่เกินคืนหนึ่งนะ
บ่บ้าน
อยู่แค่คืนเดียวแล้วก็น่าจะกลับเลย
ดองไฟนะบ่ได้ ลองไกลเทนะแต่เพิ่งหยัดเทนะเหมือนเดียไหม แล้วไกลมาแล้วไกลมาเนี่ยสิเด้อยอก็ได้
เพราะว่าไม่ได้เตรียมเสบียงมาเยอะนะทุกคน
ว่าเว้ยดูกับไปยันนี่ก่อน
นี่นะ แต่ก็ไว้ว่ากูลาบ่
ไม่ได้ไปเรียนนะบ้างมาว่าก็เอาไม่ละ
อ่า
ที่แล้วก็อยู่
เดี๋ยวจะพูดกัน
กาแฟแก้วไม่มีทุกคนตัด
บ่เคย
ขวดเอา
บ่เคยบ่เคย
โอเคทุกคนเดี๋ยว
มัน那个这里呢有那个
รอเวลาอีกสักพักหนึ่งก็
有到，
จะออกเดินทางกันแล้วนะ ก็ เดี๋ยว
这那个我那个这个
ถ้าเจอเห็ดหรือว่าไม่เจอไงก็
那个那边不得那就
เดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
我就有要干嘛了？
那个呢？
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็
那真是。
มาเจอเห็ดแล้วแต่ว่าลืมถ่ายนะทุกคนดู อันนี้ขุดไปใกล้หมดแล้วนะ นี่ทุกคน แต่ว่าลืมถ่ายต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ
ได้ตู้เจนได้ไหมตู้ติดตามชิบหายเนี่ย
นี่ทุกคนโหเสียดายไม่เจอไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ต้นนะเพิ่งนึกได้
ก็วิต่อเลย
ก็โอ้โหเพิ่งโผล่จากดินนะทุกคนตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะผมว่าถ้า เลยเที่ยงคืนมาเนี่ยน่าจะโผล่หมดแล้วนะเห็ดเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ยจะเอาเห็ดใส่ถุงแล้วก็เดินทางต่อเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนเพราะว่าต้อง เดินไกลมากเนาะกว่าจะเจอแต่ละจุด ก็สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนก็โอ้โห เมื่อคืนนี้เป็นคืนที่ยาวนานมากแล้วก็ทรมานมากๆเลยนะ เนื่องจากว่าอากาศเนี่ย หนาวแบบ หนาวมากๆเลยมีเสื้อแขนยาวแค่ตัวเดียวนะ ต้องลงมานอนข้างๆกองไฟนะเมื่อคืนนะโอ้โห หนาวจริงนะทุกคน แล้วก็เดินไปนี่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เห็นนะ ก็ตอนนี้ก็ออกมาเดินดูรอบสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วก็น่าจะรออีกประมาณ 2-3 วันนะ ก่อนจะขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ผมเดินนำ คนที่พาผมมา อยู่ข้างหลังนู่นนะผมนำมาก่อนนะเขารออะไรเขาไม่รู้เหมือนกัน ผมเมื่อคืนนี้ไม่อยากจะคิดเลยนะโห แบบ หนาวมากๆเลย ลมก็พัดตลอดเวลาเลยแล้ว ไม่ได้คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้นะ เพราะว่ากลางวันมันก็ ไม่ได้หนาวอะปกติถ้ากลางคืนมันหนาวขนาดนี้กลางวันมันก็จะอากาศเย็นๆหน่อยนะ แต่เมื่อวานเนี่ยอากาศมันตอนกลางวันเนี่ยอากาศมันดีมากๆเลย ตกกลางคืนเนี่ยโอ้โห หนาวเข้ากระดูกเลยนะ ถ้าไม่มีกองไฟนี่ น่าจะรอดยากนะทุกคนเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนไปเดินมาก็เจอ ผมเนี่ยเจอสัตว์หลายอย่างมากเลยแต่ว่าถ่ายไม่ทันหรอกเพราะว่ามันเจอคนเนี่ยสัตว์พวกนี้มันเจอคนมันก็ ด้วยสัญชาตญาณของมันก็คือมันจะต้องวิ่งหนีอยู่แล้วนะ ก็ไม่แปลกใจหรอกผมแค่จะควักโทรศัพท์ออกมาเนี่ยมันก็หนีหายไปแล้ว ผมเจออีเห็นลายตัวหนึ่งนะ แล้วก็ เหมือนจะเจอลิงด้วยแต่ว่าลิงนี่ผมไม่เจอคนเพื่อนผมเจอนะแล้วก็ชี้ผมไปถ่ายไม่ทัน คือป่าแถวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากเลยอีเห็นเนี่ยเจอ2รอบเลยนะแต่ว่า ถ่ายไม่ทันสักรอบเลย แบบมันเจอคนนี่มันขึ้นยอดไม้อย่างไวเลย แล้วโดยที่ไม้ไผ่เนี่ยมันสูงมากๆเลยนะทุกคน มันก็เลยถ่ายไม่ได้แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยกระโดดไปกิ่งไหนเพราะว่า ไผ่เนี่ยมันเยอะมากๆเลย ไม่ใช่ไผ่แบบไผ่นี้นะทุกคนเป็นไผ่ไม้นวลนะคือมันต้นมันสูงมากๆเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย เดิน หาดูเห็ดแถวนี้อีกรอบหนึ่งดูว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ จะชวนทุกๆคนเนี่ยกลับก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางขึ้นมาใหม่ตอนที่มันออกดีๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน รู้สึกว่ามันน่าจะเพิ่งออกนะมันก็เลย แบบ แค่ออกก็มองยากแล้วทุกคนคือเห็ดมันอยู่ใต้ดิน ก็มีที่มีอยู่แปลงสองแปลงนะที่มันเล็กๆที่มันโผล่ขึ้นมา แล้วไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเพราะว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวออกเดินทางต่อเลย เดี๋ยวไปหาดูเห็ดรอบๆนี้นะถ้าไปเจอก็เดินทางออกจากป่านี่กันโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ลงมาถึงตีนเขามาที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ถอยกลับมาแล้วนะคือผมเนี่ยต้องกลับมาถ่ายตรงนี้เนื่องจากว่าแบตโทรศัพท์ของผมเนี่ยมันใกล้จะหมดเต็มที่แล้วนะกลัวว่าถ้าถ่ายระหว่างทางเนี่ยจะ มันแบตมันจะไม่พอนะก็นี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูเห็ดที่ ได้มาวันนี้นะ นี่ทุกคน อันนี้เป็นบานนะ ทุกคนดูบานสวยๆเลยทุกคน นี่ก็เป็น ตูม ต้องเก็บไว้ในกระสอบนะเพราะแบกลงมาเนี่ยลำบากมากๆเลย โอเคทุกคนก็ วันนี้ก็ถือว่า ไม่แห้วนะทุกคนก็ คลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วนะก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ